สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำฮีโร่ carry ที่หลบ ulti Baldum ได้นะครับหนึ่งก็เลยจะมีลินดิสนะครับ มัด ulti หลบได้เลยครับ สองก็จะเป็นสลิมนะครับ กระโดดหลบได้เหมือนกันครับ สามก็เอลดอร์นะ สี่ก็จะเป็นชอนนะครับ สามารถพุ่งหลบได้นะ ก็เฟนิกซ์นะครับ กิ้งหลบได้นะครับ แล้วก็โจ๊กเกอร์ ulti นะ แต่จะกดยากนิดนึงนะ จะต้องกดไวนิดนึงนะครับถึงจะหลบได้ ก็ไวโอเลตนะ จะหลบยากเหมือนกันนะ ต้องมีของวิ่งเร็วจะหลบง่ายขึ้นนะครับ พวกสลิกสติง โอมิอาร์มอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เอลสูก็ ulti กระโดดหลบได้ครับ ก็ฮายาเตะก็พุ่งหลบได้นะครับ แล้วก็วิทนะครับ พุ่งหลบได้เหมือนกันครับ แวนก็ฟิกเกอร์เอาเลยนะครับ